ถ้าอยากกินผักสดในสวนกล้วยมะพร้าวจากแบรนด์ไทยแท้ลองมาที่สน.บางเสาธงอยู่ที่จรัญ13ได้นะคะผมทำข้าวหมากแล้วก็กล้วยอบเนี่ยผมก็จะเอามาวางขายไว้ตรงเนี้ยค่ะวันเสาร์เนี่ยป้ากับแม่เขาก็จะ
กล้วย ให้ อยู่ ค่ะ ค่ะ
happy คนแก่เขาไม่อยากอยู่บ้านตลอดหรอกตะลิงปิงมะเขือพวงพวกเนี้ยป้าเขาก็จะเก็บมาขายนะคะจากสวนของน้าบ้านข้างหลังร้านเนี่ยแหละเขาก็บ่นก็อะไรนะว่าแบบปวดผงปวดขาบอกให้เลิกขายก็คือแบบไม่ยอมเลยค่ะกิจการเนี้ยเรียกว่าเป็นกิจการของพี่น้องแม่เลยก็ว่าได้ของพวกเราเนี่ยจะอยู่ที่เพชรบุรีนะคะปลูกมะพร้าวแล้วก็กล้วยเป็นมะพร้าวเนี่ยขายแค่ลูกละ20 ราคาเนี้ยมาเกือบ20
ที่ ค่ะ จาก เขา ค่ะ ค่ะ ได้ ลา 10
ปีแล้วค่ะถ้าช่วงไหนกล้วยล้นๆนะคะผมก็ต้องรีบเอามาทำกล้วยแผ่นไม่ก็แปรรูปกล้วยอะค่ะที่ทำได้กล้วยที่ไร่เรามีหลายเกรดนะคะราคาก็คือแบบตั้งแต่10ยัน30เลยนะเอาทุเรียนมาจากป่าละอูเนาะมันก็แบบสุปริกหมดแล้วพอแม่กินทุเรียนทีกินเป็นหมื่นนะจะเป็นแบบไหนมาปลาลงปลาร้านี่ก็คือกินได้หมดแน่นอนค่ะทุกคนมีแพ็กเกจเบาหวานความดันแล้วก็หัวใจมาครบแม่เนี่ยยังไม่มีเพราะว่าไม่กล้าไปกลัวคนอยากให้รีวิวผ้ากันเปื้อนของแม่ไอ้ผ้าอย่างเงี้ยเห็นแบบเนี้ยเป็นผ้าใหม่เลยนะ
กล้วย เนี่ย ครอบ นะ แน่ ครบ บาง
ลูกค้าบางคนไปร้านแล้วบอกเจอจากช่องของป้านี่ก็งงเลยค่ะ
โป
เพราะเขาไม่เล่นโซเชียล
ถ้ารู้นี้ก็คงแอบจัดบ้านไม่ได้แล้วล่ะเคยแนะนำให้ซื้อเครื่องปอกมะพร้าว
ค่ะ แต่เขาไม่เอาเขาบอกมันนิดเดียวแล้วเขาปอกกับสวยกว่า
แม่กับป้าสะใภ้แล้วก็นาก็เลยต้องเป็นตัวปอกเอาค่ะจะได้20
กว่า
บาทนี่คือปอกมือพังเลยครอบครัวแม่นี่เป็นราชการบำนาญกันหมดนะคะตามหลักความเป็นจริงแล้วขายราคานี้อยู่อย่างนี้ก็คงไม่รอดวันนี้เอาเงินเดือนบำนาญมาจ่ายให้ธุรกิจก็ว่าได้แต่เอาตรงๆเขาเป็นพี่น้องที่แบบรักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันแบบนี้มาแต่เด็กใครมีใครขาดใครเกินอะไรก็คือเติมเต็มให้กันหมดลูกค้าที่ร้านก็จะเป็นวัยๆเดียวกันที่กินก็จะประมาณขี้เหล็ก10
ค่ะ พูด ทุก ค่ะ ลูก การ
บาทประมาณเนี้ยเนอะถามถึงความซื่อสัตย์นั้นดูจากป้ายราคาได้แค่บอกราคามันไม่พอเนาะมันต้องแบบบอกด้วยว่าเนี่ยคือกล้วยนู้นกล้วยบางครั้งถ้าป่งเขียนแค่20ป้าก็จะโกรธเลยค่ะบอกว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่รู้ว่าคืออะไรลิงปิงกระจาดละ5
ถ้า แค่ มี ตะ
บาทคือติดป้ายทุกกระจาดค่ะได้ขายแบบนี้คือเขาได้มงได้เมาส์เนาะความสุขของเขาถ้าพี่สาวกลับบ้านมาพี่สาวก็จะช่วยทำกล้วยแผ่นนะคะบางครั้งอะออเดอร์ส่วนใหญ่ก็มาจากพี่นี่แหละแม่ทำบ้างพี่ทำบ้างป่งทำบ้างเก็บตังค์ไว้ซื้อเครื่องที่ใหญ่กว่าเดิมที่ป่งใช้อะเป็นกล้วยมะลิอ่องนะเนี่ยเวลาสุกงอมๆแล้วคือรสชาติจะหวานมากที่ไร่ของโป่งเนี่ยแทบจะไม่มีกล้วยมีเม็ดเลยค่ะเพราะแบบเลือกเลยรู้เลยต้นไหนแบบมีเม็ดก็คือไม่เอามาวันนี้ผมใช้เวลาครึ่งวันในการทำความสะอาดบ้านอีกครึ่งวันว่างก็เลยมาช่วยพี่ทำกล้วยแผ่นแต่หลักๆแล้วอ่ะออเดอร์ก็จะเป็นกล้วยหนึบที่เป็นแท่งๆอะแต่ละรอบก็ใช้เวลาอบ
แต่ได้ แม่ ก็ เนี่ย ค่ะ เลย ค่ะ
5-14 ชั่วโมงเลย
มีพี่คนหนึ่ง inbox ว่าอยากกินข้าวหมาก แต่ประเด็นปัญหาคือมันต้องส่งแล้วปุ่มไม่เคยส่งอะเนาะส่วนแม่ก็อบกล้วยทั้งคืนนะคะ
ส่วน
อันนี้เป็นกล้วยสูตรใหม่เป็นกล้วยแผ่นงายังไม่ออกวางจำหน่ายแล้วปุ่มก็ต้องมาทำข้าวหมากอีกรอบเนี้ยพี่สั่งมา
อี
20 ห่อนะคะปกติข้าวหมากเนี่ยปุ่มจะทำวันพฤหัสแล้วมันก็จะเป็นอีกทีก็คือวันเสาร์ได้ขายเลย
ปกติ
น้ำร้อนที่ใช้นึ่งข้าวเหนียวว่าแม่เขาจะไม่ทิ้งนะคะ ปวดเท้าก็เลยจะเอามาแช่เท้าแบบนี้
เอาตรงๆโป่งใช้ออนไลน์บ่อยก็จริง
แต่ก็ไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์เลยได้คุยกับพี่นะคะ
เมื่อวานโป่ง
แต่เมื่อคืนก็แช่ข้าวเหนียววันนี้ก็เลยทำเลยหมากหหลักๆที่ทำแล้วคือต้องสะอาดแล้วก็ไม่มีความมันติดเลย
หมาก
ถ้างั้นยีสต์มันจะไม่ทำงานปกติแล้วเขาจะใส่น้ำตาลนะคะ
โดย
แต่สูตรที่บ้านแม่จะไม่ให้ใส่เลย เพราะว่าลูกค้าเป็นคนแก่ขนาดไม่ใส่มันก็หวานแล้วอะส่วนตัวป่งว่ามันพอดีนะเนี่ยป่งก็นั่งเครียดอยู่นะคะ
ข ตอน
เพราะว่าแพ็กเกจของป่งอะมันเป็นถุงถ้าจะจัดส่งใส่รถเนี่ยก็คือเละแน่นอนกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็แบบว่าเออลองส่งมาไปศึกษาข้อมูลมาแล้วก็คือต้องรอให้ข้าวหมากอะมันเป็นก่อนซีลไปเลยก็อาจจะระเบิดได้เนาะก็เลยต้องทิ้งน้องไว้อะ2
ถ้า คุย พอ ผง
วันแล้วค่อยซีลน้องจัดส่งให้พี่ค่ะที่สั่งเนี่ยน่าจะเห็นป่งจากทางตอตอเนี่ยแหละใดๆหนูดีใจมากนะคะ
ที่